สวัสดีจ้าซนเป็นสาวไอจิที่หนีมาเที่ยวเกียวโต ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่จังหวัดหนึ่งเลยนะ แต่เมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นแล้วน่ะจังหวัดเกียวโตถือว่าเป็นจังหวัดที่มีรถไฟน้อยมาก ซึ่งการมาเที่ยวครั้งนี้เราก็ขึ้นแต่รถประจำทางนะ หรือก็รถเมล์เนี่ยแหละเป็นอะไรที่เปิดโลกมากเพราะเราเป็นคนกลัวการขึ้นรถเมล์ที่ญี่ปุ่นมากเลยรู้ปะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ทางเนอะแล้วก็หลงบ่อยหลงง่ายมาก แต่ก็ช่วยไม่ได้เนอะก็มันมีแต่รถเมล์นี่นาแล้วก็ทำให้เรารู้ว่ามันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้ สิ่งที่ทำให้เราตื่นตาตื่นใจก็คือป้ายรถเมล์นี่แหละ ปกติอ่ะมันจะมีเขียนเวลาบอกใช่ปะแต่อันเนี้ยมันมากไปกว่านั้นก็คือว่ามันมีการบอกด้วยว่าถึงตรงไหนแล้วให้เราเตรียมตัว จังหวัดอื่นเราก็ยังไม่เคยเห็นนะ เราคิดว่ามีแต่เกียวโตนี่แหละ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่นิยมใช้รถเมล์เป็นหลัก พอรถเมล์กำลังจะมาถึงก็มีเสียงด้วยนะจ๊ะเออไม่ใช่เล่นๆ รถเมล์สายนี้กำลังจะมาจ้าเตรียมตัวนะ
お待たせしました。まもなく、十分島山越行きが参ります。
คุ้นๆไหมทุกคนเสียงเหมือนอะไรคิดสิ คิดซิคิดซิคาปูชิโน่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เหมือนเสียงในร้านซูชิจานเวียนเลยป้าที่ของที่เราสั่งกำลังจะมา เดี๋ยวก่อนนะซนจะโยงทุกเรื่องให้เชื่อมโยงกับของกินไม่ได้
Please change here for the Rangan Kei Railway.
มีเสียงประกาศเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ อยากให้ประเทศไทยมีอย่างนี้บ้างจัง แล้วก็มีจอให้เราดูนะว่าถึงไหนแล้ว มีภาษาอังกฤษแปลให้ด้วย แล้วก็กดกริ่งได้เลย ค่ารถเมล์ตอนนี้ก็ สองร้อยสามสิบ เยนตลอดสาย ถ้าเราไม่มีเหรียญเราก็มาแลกเหรียญในรถได้นะ หรือเราจะเอาบัตรขึ้นรถไฟมาแตะใช้ก็ได้เหมือนกัน การมีป้ายนี้บอกว่ารถตอนนี้กำลังอยู่ไหน หรือว่าใกล้จะถึงหรือยังเนี่ย มันทำให้เราอุ่นใจมากเลยนะ ไม่เหมือนไทยอ่ะ บางทีก็ปล่อยให้เรารอเคว้งคว้างในบางเวลา และรถเมล์ญี่ปุ่นก็มาตรงเวลามากนะทุกคน แล้วนี่เราอยากจะมานำเสนอปุ่มกดรถเมล์มาก มีตรงราวจับด้านบนแล้วแถมยังมีตรงข้างๆที่นั่งเราอีกอ่ะ โคตรใกล้ พอเรากดปุ่มมันจะไม่มีเสียงกริ่งนะ แต่ว่าจะมีไฟขึ้น สามารถกดกริ่งได้แบบสวยๆ ไม่ต้องโหนเป็นลิงอ่ะ <laughs> พอรถจอดสนิทเราถึงจะลุกออกไปจ่ายตังค์ แถมตอนขึ้นรถเขาก็จะให้เรานั่งก่อนเขาถึงจะออกรถด้วยล่ะ